ไปจะโลก
เออ
นี่สาธิตการดำรงชีพในป่านะครับ การดำรงชีพในป่านะครับ ง่ายๆ นะครับ เป็นหลักการวิทยาศาสตร์
นี่
ไม่เอา
ด่างทับทิม
ด่างทับทิม หาซื้อตาม
ร้านขายยา
ย่านขายยาแผงปัจจุบันทั่วไป ไปซื้ออยู่ร้าน20 บาทก็มีนะครับ เวลาไปป่าไปโคกไปทงไปทงไปทาไปป่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ เอาด่างทับทิมแล้วก็มีน้ำตาล
น้ำตาลทราย
ทราย
น้ำตาลเฮาเนี่ย
น้ำตาลทรายเราธรรมดานี่แหละครับนี่ เป็นหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆครับเนี่ยแล้วก็เหล็กต้องเอาเหล็กตีบ่ไม้
ไม่ก็ได้มีเหล็กก็ได้มีไม้ก็ได้
เดี๋ยวมันมีด่างทับทิมแล้วก็น้ำตาลทราย
ตามอย่าง
แล้วก็เอามาต้องมาใส่ไม้วางไว้ใส่ไม้บางที
แมนหมุน
อันนี้เป็นเหล็ก
แมนใส่ไม้ก็ได้
เป็นใส่ไม้ก็ได้
ไม้ก็ได้
โอ้ไม้ก็ได้เหล็กก็ได้เถาะอ๋อ วันนี้เฮ็ดได้บัดนี้
หมุนแล้ว
หมุน
หมุนตุลุนตุลุน
โอ้นี่ครับมันเป็นหลัก
เออ หมุนให้แห้ง
เออ
ติดบ่เนาะ
จะไฟมาได้หรอ ระวังนะ
บ่คือวะเดี๋ยว
โอ้ควันมาแล้วควันมาแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วพี่นะมาแล้วพี่นะ
ควันมาแล้วพี่น้อง
มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้อง
ควันมาแล้วพี่น้องเห็นแสงไฟแล้วโอ้ลุกแล้วลุกแล้วพี่น้องลุกแล้วโอ
มาแล้วพี่น้อง พี่น้อง้
นี่ง่ายๆหลักวิทยาศาสตร์ยามนั้นก็ตุ่มขี้ฝอยมาใส่ใหม่เนาะ
แมน
มาฉันลองมองดู
โอ
อ้ยากลองบ่
เอาโซซิดะลองมึง
เดี๋ยวใส่เชื้อเพลิงก่อนไหม
เอาให้โซซิดะลองมึง
โอ้ยบัดยามนั้นบ่อยากลองสู้สิดะเออ
เป็นหลักวิทยาศาสตร์ครับนี่ง่ายๆ เป็นความรู้ง่ายๆแล้วก็เอาไปประดับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไปประยุกต์ใช้
นี่อะไร
ด่างทับทิม
ในป่า
ทับทิม
ในโขกในดงในดอยเนาะ
ทับทิมกับน้ำตา
น้ำตาลไม่ใช่น้ำปลา
น้ำ นี่
น้ำปลา
เบิ่งนี่
จามิ
โซซิดาเพิ่นสิสาธิตให้เบิ่งนี่ ถ้าเกิดว่าเนี่ยที่บ้านโซเนี่ยเขาเกิดสงครามกันเยอะๆนะ
หมุนลงตรงๆ
เนี่ย
หมุนให้แห้ง
แล้วก็เผื่อ
เอาแล้วนะพี่น้องเอาแล้วนะพี่น้อง ไฟจะมาแล้วมั้ง
เอา
ความสามารถจะมีไหม
โอ้ย
เฮ็ดอีอ้อยอิงอยู่
ตัวอดตาย
อดตายแล้วบ่ได้กินดอกเขามื้อนี้
ไม่อย่าเพิ่งไปมาดูเนี่ย
เออ
ความสำเร็จ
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 เอาให้มันสำเร็จฮึด
แรงๆ
เฮีย
โอ้บ่ได้กินข้าวดอก
อิหยังวะ
เอาให้องค์ดิ
บอ
โอ้ไม่ได้กินข้าวแล้ววันนี้
ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
มันทำได้เราต้องทำได้ อะไรวะบดี
มึงอะไม่ฝีมือดิ
ฝีมือนั่นเนี่ย
ต้องแรงๆใช่ไหม
เออ
ต้องกั้นหายใจด้วย
อะไรกูเกลียดไม่ค่อยนั่น
โอ้ไม่ได้เรื่องเลย
โอ้บ่คือว่ะ
เอาองค์ดูดิองค์ โอ้พวกนี้บ่ได้เป็นได้กินข้าวแล้ว
เอ
ตีแล้วตีแล้ว
โอ้ติดแล้วเว้ย
า บอกเราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
โอ้ บ่ธรรมดา
ผมทำได้เราก็ต้องทำได้ดิ
โอ้นี่สุดยอดเลยครับเนี่ย โอ้บ่ธรรมดาบัดนี้เขาก็สิลุกขึ้นเขาก็เอาขี้ฝอยมาใส่นี่ เป็นหลักวิทยาศาสตร์นี่ใช่ไหม องค์ทำได้เราก็ต้องทำได้ใช่ไหม
ใช่
พระเอกตัวจริงของเรา แค่นี้
แค่นี้ อ้าว
กลิ่นเหมือนไฟไหม้เลย